สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับคุณครูวรรณกับคลิปเฉลยแบบฝึกหัดนะคะ วิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม เรื่องการปฏิบัติตนตามข้อตกลง กติกากฎระเบียบหน้าที่ในชีวิตประจำวัน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ค่ะ เรามาเฉลยแบบฝึกหัดที่ 1 ในสัปดาห์ที่ 1 กันเลยนะคะ ให้นักเรียนใส่เครื่องหมายถูกหน้าข้อความที่ควรปฏิบัติในครอบครัวโรงเรียนและสถานที่สาธารณะ และเขียนเครื่องหมายกากบาทหน้าข้อความที่ไม่ควรปฏิบัตินะคะ เด็กๆลองตรวจเช็คของตัวเองสิคะว่าเด็กๆทำถูกกี่ข้อเอ่ยนะคะ ถ้าเด็กๆคนไหนนะคะทำข้อไหนผิดคุณครูอนุญาตให้นักเรียนนะคะ แก้ไขคำตอบที่ถูกต้องลงไปในแบบฝึกหัดของนักเรียนได้เลยนะคะ ต่อมานะคะเราจะมาเฉลยแบบฝึกหัดสัปดาห์ที่1นะคะ ในข้อต่อไปของเราเขาให้นักเรียนวาดภาพนะคะ การปฏิบัติตนตามกฎระเบียบของครอบครัว โรงเรียนหรือสถานที่สาธารณะก็ได้นะคะ ที่เราเคยทำมา1ภาพ คุณครูก็ยกตัวอย่างนะคะ การปฏิบัติตามกฎระเบียบที่โรงเรียนก็คือการทิ้งขยะลงถังขยะนั่นเองนะคะ เด็กๆลองสำรวจสิคะว่าเด็กๆทำถูกต้องไหมเอ่ยก็จบไปแล้วนะคะนักเรียน อย่าลืมทบทวนบทเรียนนะคะ อ่านหนังสือกันด้วยนะคะ แล้วพบกันโอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ